Hello สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ มาเจอหนูเจนนะ รอบนี้เจนเมียติม สุสานรถพอได้วิ่งเล่นอยู่ พอได้วิ่งเล่นเหยาะๆอยู่ ชุดนอนเจนบางมาก เดี๋ยวเราต้องรีบไปเปิดประตูให้เพื่อน โอ๊ย มันรู้ได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ย อุ๊ย ทำไมฉันมาเจอผีก่อนเพื่อนเลย งงกับระบบ วิ่งไม่ออกเลย โอ๊ย อะไรอ่ะ เกิดมาเจอผีก่อนเพื่อนเลย โอ๊ย คืออะไรอ่ะ เกิดมาเจอผีก่อนเพื่อนเลย โอ๊ย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ตายก่อนเพื่อนเลย ถอย มอแต่มาบ่นอยู่นี่แหละ คืออะไรมาไล่เจนก่อนเพื่อนเลย ย่าตามเจนว่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้น อ๋อ มาร้องกรีดอะไรก่อน มันเดินไม่ค่อยออก ช่วยด้วย โอ๊ย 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 มันเห็นฉันแล้ว มาจริงด้วย โอ๊ย ช่วยเจนด้วย เฮียทันนะเนี่ย อ้าวโอ๊ย มันติดใบอ่ะ ได้พิธีเดียว ชิบหายแล้ว คืออะไรอะเกิดมาแล้วมาเจอผีไล่ อยู่คนเดียวนี่แหละ แล้วเราเอา perk มาน่ะเป็น perk ที่แบบว่าหาของนะ เฮียโดนซ้ำแน่เลยกูไม่น่าโผล่หน้าแบ๊มันเห็นเลย
หัวขาช่วยเจนด้วย
เปิดก่อน คือเราเอาหาของมาไง The Watcher ชิบหายแล้วออฟโดนละ FC คืออ่อง อ่องค่ะ เจนโดนผีไล่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเจนก็ตายเลย เจนต้องขอโทษอ่องด้วยนะ โอ๊ย บ้าจริง เหี้ยอยู่แถวนี้กัน
หัวขาช่วยเจนด้วย
อยู่แถวนี้อ่ะ จริงๆเราต้องไปสวดกลางแมปก่อนนะ ตรงเนี้ย ซึ่งมันจะได้แยกพิธีตรงนี้กับตรงนู้นออกจากกัน ออฟสู้ๆนะ ไม่มา เจนมาคนเดียวผัวเจนเลยไม่มา ชิบหายละ ชิบหายแล้ว
หัวขาช่วยเจนด้วย
กูโดนซ้ำแน่บอกเลย โอ๊ย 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 ลากไปก่อนฉันตายก่อนเพื่อนแน่เลยบอกเลยรอบเนี้ย ยูริอยู่ไหนวะ โอ๊ย อีบ้านี่ ยูริช่วยด้วย โอ๊ย ยูริ
โอ้โหไม่เจ็บ ตกมั้ง
โอ๊ยตายแน่ ออฟเอายาไปแล้วอ่ะออฟคงไม่ให้ฉันแน่เลย ชิบหายแล้วมันไล่ฉันยาวเลย วิ่งค่ะ วิ่งเด้อ ไล่ยาวฉันก็ทำได้แค่นี้แหละมาวิ่ง
พยายามเข้า
เฮียทันแล้ว ฉันตายแล้วฉันตายแน่ๆฉันตายแน่ๆ เออ โอ้ย อีผีบ้าคนเนี้ย
จะฆ่าหมดเลย
ไม่เจ็บทำยังไงก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บได้ไงเดี๋ยวคอยดูฉันจะสั่ง
อย่าให้เจออีกนะ
ให้พวกนี้รุมยำแกนางอีนางฮาร์ด มันเดินทันเราอ่ะ ขนาดวิ่งนะเนี่ยมันยังทันอ่ะงงมาก
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บอย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
นางจะไล่คนเดิมยาวๆสไตล์นางอีนางคนเนี้ย ประมาณว่าได้ค่าดีกว่าไม่ได้ค่า ยูริ แก้แค้นให้ฉันด้วยนะทุกคน
นี่นะ
อ้ายโดนอ่ะถึกทันอ่ะ
เดียว
เห็นไหมนางเดินทันไง ฟาดมันไปทีนึง ลืมไปว่าเรามี perk ตันตู้ เพื่อนไปไหนหมด
ไปตายซะ ไว้ชีวิตผมเถอะ
ไม่โดน ฉันว่าออฟขิดเพราะนางโดนไล่ยาวๆอยู่เล่นสบายที่สุดแล้วบอกเลย ทันนั้นน่ะเดินทันนะ เพื่อน เอายันไปก่อนออฟ อุ้ยไม่แปลทันอ้า อีดอกมาลุ้นแทนอีนางออฟ ตายตายตาย นางออฟชะตาเดียวกับฉันเลยโดนไล่ยาวๆเอาสายสิญจน์มาทำไมคะงง เอามาให้พันคอเหรอ อุ้ยมันทันน่ะมันทันยังไงมันก็ทัน
ทำยังไงก็ไม่เจ็บ
ทันอ้าวนั่นว่าแล้ว
โอ้โหไปแล้วกันนะ
ต้องออกแล้วล่ะสองคนอ่ะ ยูริมายืนมองอะไรคะ ยูริชะตาแกขาดแล้วนะบอกเลยไม่มีที่เล่นแล้ว เออ เออ เอาเข้าไป ยูริตายนะหนู มันคูลดาว เออ
คุยกันก่อนจะรีบไปไหน
ประตู99อยู่ไหนวะ
ไม่เจ็บทำยังไงก็ไม่เจ็บ
มันใช้กรอยูริถ่ายไม่ได้แล้วเพื่อนอ้าโดนยูรินั่น ชิบหายแล้ว มัน99ไม่ได้ไม่ใช่หรอ ค่ะ FC รอดค่ะ <laughs> FC ไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน เฮ้ยทำไมโดนไล่อยู่คนเดียววะ ประเด็นคือนางวิ่งทันทุกคนไง